มีไทยๆตรงนี้ก็มีกันมาตั้งแต่สมัยดึกดำบรรพ์ มาหลายยุคหลายสมัย นี้ก็ เรียกว่าได้ ทำกันแบบไม่สมบูรณ์ร่วมกันมาหลายยุคหลายสมัย มีไทยๆมาตั้งแต่สมัยพระ
พี่จุดได้อันไหนครับเนี่ย
ถึงปัจจุบัน
คือ อ๋อเลขอะไรครับเนี่ย
แต่ในยามนี้ ซึ่ง ความยินดีปรีดาปราโมทย์ที่เราทุกคนนั้นจะได้ทุกปี แต่ในปีนี้บางทีเราก่อนที่ เรา จะไปจุดกองบุญอื่นกองบุญใดเราก็มาปิดทองกันก่อนเป็นกองบุญกำลังจำหน่ายดอกไม้ธูปเทียนแผ่นทอง ให้กับ
อันนี้จุดประทัดแก้บนเรื่องอะไรครับเนี่ย
ป้ามาไหว้ธรรมดา
มาไหว้ขอพรใช่ไหมได้เลขอะไรครับเนี่ย
9451
ไม่รู้ยังไม่ดูเลยนะเนี่ย 094 กับ 51
09451เอาเสี่ยงดวงเนาะงวดนี้
ขอลอตเตอรี่รางวัลที่
เฮงๆปังๆนะครับ
1 30 ล้านเลยค่ะ
พอ30 ล้านเลย
แล้วเอาเงินมาช่วยทำบุญที่วัดด้วย
ครับ มาจากไหนครับเนี่ย
กรุงเทพค่ะ
มาจากกทมเลย ได้
ถือศีลแปด
แต่ อาจารย์น้องสาวน้องชายปิดทองก่อนลูกไอ้หนูปิดทองก่อนด้านโน้นเลยครับด้านโน้นเลย แวะเวียนกันมาตรงนี้เพื่อจะได้สร้างบุญสร้างกุศลกัน ก่อนที่ มาร่วมบุญร่วมกุศลด้วยกัน และก็ท่านที่กำลังเดินทางกลับ
ดอกไม้ดอกกุหลาบแดงมาแก้บนเรื่องอะไรครับเนี่ย
อ๋อพอดีติดต่อกับธนาคารไว้ครับ ทำเรื่อง
อืม
รีบได้เลยกับธนาคารและ
ครับ
ให้ได้เงินกู้อะไรเงี้ยครับ
อืมแล้วสำลิดผล เอากุหลาบกี่ดอกครับมาแก้บน
1,000 ดอกครับ
1,000 ดอก มาจากไหนครับเนี่ย
มาจากอุตรดิตถ์ครับ
มาจากอุตรดิตถ์เลยโอ้
ครับ
แล้วเราเดินทางมากี่ครั้งแล้วครับเนี่ย
มาครั้งที่แล้วมาขอแล้วก็ครั้งนี้มาแก้บนเลย
อ๋อสำเร็จนะมาขอ
ครับ
อืม